คุณชายใหญ่แห่งตระกูลฟังกลับถูกเป่าดูจนไม่กล้าส่งเสียง ไม่คิดเลยว่าคุณชายจะยิ่งได้ใจโชว์อำนาจของตัวเองถึงขั้นตบหน้าบ่าวของคุณชายต่อหน้า ก็เพราะคุณชายเป็นลูกนอกสมรสที่ถูกเลี้ยงไว้บ้านเก่าดูเหมือนคุณชายที่เคยอดทนคราวนี้โกรธจัดดึงเก้าอี้จากในห้องขึ้นไปยืนเพื่อเอาศักดิ์ศรีขึ้นมา ไม่คิดเลยว่าคนรับใช้ยังทำท่าเหมือนเป็นเจ้านายยิ่งกว่าเจ้านายซะอีก ไม่คาดคิดว่าคุณชายจะไปทีเดียวถึงกับปลิวไปไกลสิบเมตรบนหน้ามีรอยนิ้วมือห้านิ้วน่ารักโผล่มาทันที แต่ไอ้บ่าวกลับเก็บฟันที่โดนตบหลุดขึ้นมาแล้ว เดินไปหาเจ้านายด้วยท่าทางดุร้ายสุดๆ คุณชายทำฉันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่คิดเลยว่า ไอ้เจ้านั่นจะหันไปฟ้องคุณยิ่งใหญ่ แต่ปรากฏว่าคุณยายถาแถมไม่เพียงไม่ดุข้ารับใช้ยังสั่งให้ถอนบรรดาสาวใช้ในเรือนของคุณชายออกหมดด้วยแถมยังส่งน้องสาวที่โตมาด้วยกันกลับไปโรงงานในปักกิ่งอีกด้วยพอได้แรงหนุนแบบเงียบเงียบก็ยิ่งได้ใจทำเกินเลยไปใหญ่
คุณชาย เป็ดในส่วนของคุณเหรอ ฉันย้ายไปหมดแล้ว ส่วนใหญ่ขนาดนั้นคุณ ระวังหน่อยนะ
พอค่ำลงไม่นานก็มีชายชุดดำแอบเข้าห้องคุณชายแต่คุณชายที่หลับอยู่กลับลุกขึ้นมานั่งแบบไม่รู้ตัว
แกคือคนผิดนะ